สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง กับการใช้ แอปพลิเคชัน Link ในการ วาดแปลง พื้นที่การเกษตรครับในที่นี้ จะแนะนำการ วาดแปลงยางพารา ในคลิปนี้ เราอาจจะวาด จาก มือถือ หรือเดิน ในสวน ยางของท่านนะครับสวนยางพาราของท่าน หรือพื้นที่ต่างๆของท่านหรือไปเดินจริงๆก็ได้ครับ ไปเดินตามมุม ตามขอบเขตของแปลงของท่านแล้วก็กดเครื่องหมายบวก ได้2วิธีนะครับ บางแห่งเขาก็จะใช้วิธีการเดินตามมุมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะ แนะนำวิธีนั้นครับ เพราะว่าสวนยางบางแห่ง ไม่สามารถ วาดทางมือถือได้เลย เพราะว่าเป็นผืนใหญ่ ครับพื้นที่ติดกันหรือว่าเป็นที่ ของมรดกแล้วแบ่งให้ คนในครอบครัวหลายๆแปลงซึ่งยังไม่มีขอบเขตชัดเจน ต้องไปเดินครับ ไปเดินในพื้นที่แล้วก็กดตามมุม กดเครื่องหมายบวกตามมุมถึงจะสามารถที่จะ รู้ขอบเขตที่แท้จริงของแปลงของท่านได้นะครับ ตัวอย่างเลยนะครับ เปิดโปรแกรมลิงเข้ามานะครับ แล้วก็ เปิดแอปพลิเคชัน Link ขึ้นมานะครับ ก็ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับวัดที่ครับ เลือกวัดที่แล้วก็ ไปดูตัวอย่าง พื้นที่ที่มี พื้นที่สวนยางติดกัน ที่ไม่สามารถวาดแยกแปลงได้นะครับ เราต้องเดินนะครับอย่างเช่นแปลงนี้ครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ ครับกดเครื่องหมายบวก อย่างเช่นแปลงนี้นะครับ ลากมาแล้วก็เครื่องหมายบวกครับ เฉพาะส่วนที่มีสวนยางนะครับ เราเดินนะครับอันนี้เราต้องเดิน ถ้าไม่มีขอบเขตที่แน่ชัดเราต้องเดินครับ รับผิดชอบแปลงของตัวท่านเองนะครับ แปลงนี้อาจจะมีหลายเจ้าก็ได้ อาจจะเป็นครอบครัวหนึ่งหรือว่าอาจจะครอบครัวใครครอบครัวเราแต่ว่า พื้นที่ นะครับ การแบ่งเขตแดน ไม่สามารถวาดได้ทางมือถือก็อาจจะเดินนะครับ มุมนี้นะครับ เดินมุมนี้เสร็จ อยู่หัวมุมแล้วนะครับตัว ของ จุดที่เราจะ ทำมุมคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ อยู่ที่มุมแล้วเราก็จะ กดเครื่องหมายบวกตัวนี้ครับ กดเครื่องหมายบวก เสร็จแล้ว กดเสร็จแล้วก็เดินครับ นี่สมมุติว่าท่านเดินในแปลงนะครับท่านก็อาจจะเดินสมมุติว่าแปลงของท่านสิ้นสุดแค่นี้ ครับท่านก็กด มุมนี้ เดินต่อครับ มันจะยากหน่อยนะครับสำหรับแปลงที่เป็น ภูเขา หรือว่าที่ลาดชันนะครับ แต่ถ้าที่ราบก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ที่ลาดชันท่านก็ต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นขอบเขตแปลงของท่านนะครับไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวท่านเอง ครับก็จะได้แปลง1แปลงนะครับ เครื่องหมายบวกแต่ถ้าเราทำผิดไปอย่างนี้นะครับเราก็กดย้อนกลับตัวนี้ได้ สามารถกดย้อนกลับนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ สามารถกดย้อนกลับได้แล้วก็พอว่าเสร็จแล้วแปลงของท่านนะครับ ท่านก็กด xy ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ xy กดแล้วครับ ก็จะแสดงค่าพิกัด 47Q x เท่าไหร่ y เท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเราก็สามารถที่จะวาดแปลงต่อไปได้นะครับแปลงข้างเคียงก็อย่าไปวาดทับกันนะครับก็วาดในเขตแดนของท่านแล้วก็เดินครับ มีสมมุตินะครับว่า ขอบเขตอยู่ตรงนี้เดินมานะครับ อีกหนึ่งแปลง ก็ได้แล้วครับแค่นี้เองครับก็จะไม่ทับกันแล้วแต่ว่ามันต้องถ้าพื้นที่อย่างนี้นะครับมันต้องมีการ ลงพื้นที่จริงการเดินจริงนะครับ ถ้าเป็น ญาติพี่น้องหรือว่าชาวบ้านเดียวกันนะครับก็ให้นัดไปทำพร้อมกันมันจะได้มีปัญหาของเรื่องพื้นที่ซับซ้อนนะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ